ก็ฝากท่านผู้ชมรับชมแล้วก็สนับสนุนน้องๆด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆเพื่อเป็นกำลังใจนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ลูกสาวหล้า อันนี้ก็ลูกสาวหล้าคนสุดท้องจ้ะพี่น้อง โชคช่วยจ้ะ นี่ก็เริ่มนิ่งจ้ะเริ่มนิ่ง นิ่งมาก <laughs> นิ่งกว่าหมู่เลยบานที่นี่จ้ะจับใส่ชุด เออปกติเพิ่นก็สิบ่ค่อยนิ่งปานใด มาพักหลังนี่นะจ้ะ เพิ่นคือสิอวดกันพี่น้องเอ้ย อวดกันชัดเจนเลยอีแม่ถ่ายไปก็สังเกตไป ตาเพิ่นสิจิกเบิ่งเอื้อยพู้นเดะ อืม โดยมากเพิ่นสิบ่ได้มามองกล้อง มองอีแม่ปานนั้นเดะ เพราะเอื้อยก็อยู่ข้างๆจ้าหวงสุด นี่ตาจิกเบิ่งเอื้อย ว่ากูก็เฮ็ดได้คือกันบ่แม่นเฮ็ดได้แต่มึงผู้เดียวเด้อ อวดกันจ้ะพี่น้องเอ้ย อิจฉากันสองคนนี่ โอ้ยแม่ก็บ่เคยเห็น เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง อันนางนี่ก็หวงจ้ะหวงชุด เห็นอีแม่เอาชุดมาใส่ให้น้อง เอ่อถ่ายวิดีโอหวงจ้ะ นั่งเฝ้าบ่ไปไสมาไส เออ จ้องจ้องแต่สิกระโดดใส่น้องอีแม่ก็ระมัดระวังอยู่จ้ะ ระมัดระวังว่าสิกระโดดใส่น้อง อืม มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งอีแม่ก็ถือกระบะที่นอน เออ ห่าเพิ่นโดดใส่อีแม่ก็สิได้ครอบ <laughs> โอ้ยหวงหวงชุด เออบ่ให้น้องใส่ก็สิว่ามึงเอาชุดกูไปใส่เฮ็ดอิหยังก็สิว่าซั้นนี่จ้ะจ้องจ้องสิกระโดดใส่น้องนี่จ้ะอีแม่ก็ประกบ <laughs> ขยับประกบ เออบ่ให้บ่ให้โดดบ่ให้โดดใส่น้อง น้องก็บ่ย้านเดะจ้ะบ่หนีจ้ะบ่หนี เออ มึงจ้องมากูก็จ้องไป มึงสบตากูก็สบตามึงกูบ่ย้าน เออน้องก็บ่หนีจ้ะบ่มีหนีเลย เออท้าทายเหลือเกิน นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็น